จะไปไหน อะไรเหรอ นี่นะนี่นะ
หยุดหยุดเดี๋ยวนี้ หยุดบอกให้หยุดไม่หยุด
อย่าไปทำเขาเดี๋ยวก็ซวยกันหมดหรอก
จะซวยได้ยังไงในเมื่อหมอนี่มันเป็นขโมยต้องจัดให้หนัก
อะไรของคุณเนี่ย
หืมยังมีหน้ามาถามอีกนะไม่รู้หรือไงว่าการขโมยของคนอื่นมันเป็นสิ่งที่ไม่ดี
ผมไม่ใช่หัวขโมย
เหรอหัวขโมยหลักฐานคามืออยู่นี่
โอ๊ยโอ๊ยเขาไม่ใช่หัวขโมย
ถ้าไม่ใช่หัวขโมย แล้วเป็นใครล่ะคะ
นี่คือคุณมิวท่านเป็น ซี อี โอ ของบริษัทเรา
ซี อี โอ
ครับ
เป็นอะไรไหมคะคุณมิว
ไหวไหมครับ
ขอโทษค่ะฉันคิดว่าคุณเป็นโจรขโมยเพชร ไม่เป็นไรใช่ไหมคะ ขอโทษจริงๆค่ะพอดีดิฉันเป็นเด็กใหม่ เลยไม่รู้ว่าคุณเป็น
นี่ออมทำไมไม่รู้จักดูให้มันดีๆดูสิเนี่ยคุณมิวเจ็บตัวหมด ไปเก็บข้าวของเลยนะฉันไล่เธอออก
ไล่ออกเลยเหรอคะ
ไม่เป็นไรครับ ผมไม่เอาเรื่อง
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
ทำไมไม่เอาเรื่องล่ะคะคุณมิว
เขาคงไม่ได้ตั้งใจรปภ
ครับ
ไปเช็คกล้องวงจรปิดดูหน่อยสิ
เออ กล้องเสียครับ
เห็นไหมล่ะคะจุ๋มบอกคุณบีมแล้วคุณบีมก็ไม่ยอมซ่อมสักที
แล้วรปภล่ะ ปล่อยให้โจรเข้ามาได้ยังไง
เออตอนนั้นคุณบีมใช้ให้ไปยกของนะคะ
ขอโทษค่ะ บีมปล่อยปละละเลยเองเลยทำให้เกิดเรื่องแบบนี้
อืม ฉันคิดว่าโจรรู้ทางเข้าทางออกเป็นอย่างดี น่าจะเป็นคนในนะคะ
ออม เธอเพิ่งเข้ามาใหม่ อย่าทำมาเป็นรู้ดี โจรมันอาจจะเข้ามาดูลาดเราก่อนแล้วก็ได้
เอาล่ะเอาล่ะ แยกย้ายกันไปทำงานได้แล้ว แต่อย่าให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกนะ
รับทราบค่ะ
ทราบค่ะ
เออคุณ
คะ
ผมขอปรึกษาเรื่องขโมยหน่อยสิ
อ๋อ ได้ค่ะ
วิ่งตามโจรไปแบบนั้นไม่กลัวเหรอ
ตอนนั้นไม่ได้คิดอะไร คิดแต่ว่าต้องเอาคืนให้ได้ ถึงได้เผลอทำร้ายคุณไงคะ คุณเป็นอะไรมากไหมคะ
คุณเป็นห่วงผมเหรอ
ฉันเป็นห่วงในฐานะเจ้านายลูกน้องนะคะ งั้น ถ้าไม่มีอะไรแล้ว ฉันขอตัวนะคะ
แกเป็นลูกสะใภ้ก็ต้องฟังแม่ผัวอย่างฉัน ฉันอุตส่าห์ฝากแกเข้าทำงานจนมีเงินเดือนส่งกลับไปให้พ่อแม่แกที่บ้านนอกนะ
แต่ หนูกลัวโดนจับได้นี่คะ เราล้มเลิกความคิดนี้เถอะค่ะ โดนจับได้ขึ้นมา มันไม่คุ้มนะคะแม่
หืม เบนถ้าแกไม่อยากโดนลูกชายฉันทิ้งแกก็ต้องทำตัวเหมือนหญ้าอ่อนไหวลู่ตามแรงลมอย่างฉันเข้าใจไหม ฉันถามว่าเข้าใจไหม
ค่ะค่ะ เข้าใจค่ะ
ไปได้แล้ว
ค่ะ
แม่ เราล้มเลิกแผนไปก่อนดีกว่าไหม เดี๋ยวบอสสงสัย
ไม่ได้ เดี๋ยวเกิดกล้องวงจรปิดซ่อมเสร็จเราจะไม่มีโอกาสนะลูก
แม่ ถ้าเราทำสำเร็จเราจะหนีไปประเทศไหนดี
เอาไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยคิด
แล้วบีมล่ะแม่
ทิ้งมันไว้เป็นแพะที่นี่แหละ
แต่บีมเขาเป็นเมียผมนะแม่
แต่มันจน ถ้าแกรวยแกอยากมีเมียจนๆไหมล่ะ
ไม่ครับแม่
เพราะฉะนั้น เราต้องทิ้งมันไว้ที่นี่แหละ
โอเคครับงั้นผมไปเตรียมตัวก่อนนะครับแม่
ดีงั้นแม่ไปด้วยลูก
ทางสะดวกใช่ไหมบีม
เร็วๆเถอะลูก
ทำอะไรอ่ะ
โอ้
สวยแล้วแม่
หนีเลยลูก คุณมิว
ตำรวจ
จับเลยค่ะคุณตำรวจ
โอ๊ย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 
ปล่อยฉันนะไม่ได้ทำอะไรปล่อยฉันปล่อยปล่อย
โอ๊ย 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 โอ๊ย
นี่มันอะไรกันเนี่ยคุณรู้แผนการได้ยังไงใครบอกคุณคะ
หนูเป็นคนบอกเองค่ะ
บีม เร็วลูกเปลี่ยนเร็ว มาลูกมา ไปลูกไปเร็ว ยายบีมยายสะใภ้ตัวดีแกนี่ร้ายจริงๆเลยนะแกกล้าทำกับฉันขนาดนี้เลยเหรอ
บีม บีมทำแบบนี้กับพวกเราได้ไง
ทำไมฉันจะทำไม่ได้ ในเมื่อคิดจะหักหลังฉัน มันไม่ง่ายหรอกนะ
ผมขอเชิญคุณบีมไปเป็นพยานที่โรงพักเพื่อให้ปากคำด้วยนะครับ
ได้ค่ะคุณตำรวจ
เดี๋ยวผมจัดการเองครับ ไป
ปล่อยฉันปล่อยปล่อย ปล่อยฉันเลย
จับโจรได้สักทีนะคะคุณมิ้ว
ขอบคุณนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน